เพราะว่าเขาเริ่มนิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คืออร่อยเลยเนาะกับสายบัวเลยเราไม่ได้ใส่น้ำนะทุกคน เพราะว่าในสายบัวแล้วมีน้ำอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ไม้มือเดียวขออภัยนะคะเพื่อนๆนะ เราก็ผัดให้สายบัวยุบนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเนาะ น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาว รวมกันอยู่ในนี้แล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆเราก็ใส่หมูบดลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋า หมูบดลงไปเลยนะคะเนาะขออนุญาตถอยออกมาหน่อยนึงนะคะเนาะ ตอนนี้คือฝนตกด้านนอกนะคะ เราก็ผัดให้สายบัวยุบนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆสายบัวนี้ยายไม้แช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะทุกคน สายบัวนี้แช่น้ำเกลือไว้แล้วจะทำให้สายบัวไม่ดำเนาะทุกคนเนาะ เราเปิดไฟให้แรงเลยนะคะทุกคน ข้างนอกฝนตกนะทุกคน ฝนตกแล้วก็มี ไฟดับด้วยค่ะวันนี้ใส่กระเทียมกับพริกพูดผิดขออภัยนะคะเพื่อนๆ มา ไปแช่น้ำเกลือไว้นะคะเนาะ เพื่อนๆเห็นน้ำออกมาไหมตอนแรกยังไม่ได้ใส่น้ำเลยนะน้ำออกมาจาก สายบัวนะคะเนาะ เพื่อนมองเห็นไหมเนาะมืดนะคะ นะ เราก็ผัดให้สายบัวยุบนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเนาะ น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาว รวมกันอยู่ในนี้แล้วนะคะทุกคน มาจะปิดแก๊สแล้วเนาะ เดี๋ยวกลับด้านอีกนิดนึง เริ่มสุกแล้วเนาะสายบัวนี้ยายไม้แช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะทุกคน สายบัวนี้แช่น้ำเกลือไว้แล้วจะทำให้สายบัวไม่ดำเนาะทุกคนเนาะ เราเปิดไฟให้แรงเลยนะคะทุกคนแล้วก็ใส่ อันนี้ก็ผงปรุงรสกับน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ ใส่เลยประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งเนาะ ผัดเลยค่ะผัดเพื่อนๆ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดสายบัวหมูสับของเรา น่าทานไหมคะเพื่อน เดี๋ยวยายมายจะเอาจานมาใส่เนาะ ขออนุญาตหยิบจานนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคน ไฟดับนะ ตัว โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมกับพริก พูดผิดขออภัยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ แช่น้ำเกลือมาแล้วเนาะในสายบัวก็จะมีรสชาตินิดนึงเนาะ เราไม่ได้ใส่น้ำมันหอยกับเครื่องปรุงรสอะไร มืดมืดหน่อยเนาะเพื่อนๆไฟดับนะคะ เราก็ใส่สายบัวลงไปเลยนะเพื่อนๆมากเนาะ เพราะว่าเราแช่น้ำเกลือนิดนึงแล้วเนาะ ทุกคน ไฟดับนะ สายบัวก็ยุบนิดนึงแล้วเนาะ เพื่อนเห็นไหม สีสวยเนาะสายบัวไม่ดำนะคะทุกคนเพราะว่ามาจะปิดแก๊สแล้วเนาะ ก็กลับด้านอีกนิดนึง ใส่กระเทียมกับพริก พูดผิดขออภัยนะคะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมกับพริก พูดผิดขออภัยนะคะเพื่อนๆ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดสายบัวหมูสับของเรา น่าทานไหมคะมากเนาะ เพราะว่าเราแช่น้ำเกลือนิดนึงแล้วเนาะ มืดมืดหน่อยเนาะเพื่อนๆไฟดับนะคะเพื่อนๆเสียงดังนิดนึงนะขออภัยนะคะ ก็ผัดหมูให้ สุกหอมเลยนะคะเนาะ เราก็ใส่สายบัวลงไปเลยนะเพื่อนๆสายบัวก็ยุบนิดนึงแล้วเนาะ เพื่อนเห็นไหม สีสวยเนาะสายบัวไม่ดำนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเริ่มนิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คืออร่อยเลยเนาะผัดสายบัว ข้างนอกฝนตกนะทุกคน ฝนตกแล้วก็มี ไฟดับด้วยค่ะวันนี้เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวยายมายจะเอาจานมาใส่เนาะ ขออนุญาตหยิบจานนะคะเพื่อนๆ นะได้ด้วย เราก็ผัดให้สายบัวยุบนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆมาจะตักใส่จานเนาะ มาจะปิดแก๊สแล้วเนาะ เดี๋ยวกลับด้านอีกนิดนึง ก็จะมีน้ำอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ เราต้องผัดด้วยไฟแรงนะคะเพื่อนๆผัดด้วยไฟแรงแล้วจะทำให้สายบัวไม่ดำเนาะ เราก็ใส่หมูบดลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋า หมูบดลงไปเลยนะคะเนาะขออนุญาตถอยออกมาหน่อยนึงนะคะเนาะ ตอนนี้คือฝนตกด้านนอกนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเนาะ น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาว รวมกันอยู่ในนี้แล้วนะคะทุกคน เพื่อนมองเห็นไหมเนาะมืดเนาะ บัวสุกง่ายค่ะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆมันจะมีน้ำออกมานะคะทุกคน เห็นไหมมีน้ำออกมาเนาะ ในสายบัวก็ โอเคได้แล้วนะปิดแก๊สแล้วนะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าเขาเริ่มนิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คืออร่อยเลยเนาะผัดสายบัวสุกง่ายค่ะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆมันจะมีน้ำออกมานะคะทุกคน เห็นไหมมีน้ำออกมาเนาะ ในสายบัวเขาเลยเราไม่ได้ใส่น้ำนะทุกคน เพราะว่าในสายบัวแล้วมีน้ำอยู่แล้วเนาะคะเนาะ ไม้มือเดียวขออภัยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนมองเห็นไหมเนาะมืดเนาะ นะได้ด้วย เราก็ผัดให้สายบัวยุบนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆ เริ่มสุกแล้วเนาะ แล้วก็ใส่สายบัวลงไปเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ใส่หมูบดลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋า หมูบดลงไปเลยนะคะเนาะขออนุญาตถอยออกมาหน่อยนึงนะคะเนาะ ตอนนี้คือฝนตกด้านนอกนะคะเพราะว่าเขาเริ่มนิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คืออร่อยเลยเนาะผัดสายบัว แล้วก็ใส่สายบัวลงไปเลยนะเพื่อนๆก็จะมีน้ำอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ เราต้องผัดด้วยไฟแรงนะคะเพื่อนๆ ผัดด้วยไฟแรงแล้วจะทำให้สายบัวไม่ดำเนาะ ถ้าเพื่อนๆเสียงดังนิดนึงนะขออภัยนะคะ ก็ผัดหมูให้ สุกหอม